อุ๊งอิ๊งเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องได้ไหม ได้เงินมาใช้เพื่อจะ
เงินโจรมาอยู่ในกระเป๋าคนเอาเงินโจรไปใช้นี่ผิดไหมอาจารย์
ต้องพิสูจน์ไหมว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยเงินทองก็ไม่รู้เรื่องเศรษฐาทำอะไรไว้มาไงก็ไม่รู้
อันนี้ไม่ต้องพิสูจน์หรอกผมรู้ว่าอุ๊งอิ๊งแทบจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยอยู่แล้ว
อ้าวถ้างั้นเธอก็รอดสิถ้าไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
แต่มันอ้างไม่ได้อาจารย์ว่าไม่รู้ <laughs> ก็เลยรอด
เพราะเป็นนายกรัฐมนตรี
ใช่คือไม่รู้ว่าผมเชื่อว่าเธอไม่รู้ผมเชื่อว่าเธอแทบจะไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลย
<laughs> แต่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ด้วยเลยว่า รู้แล้วเนี่ยไม่ยับยั้งมีการทำกล่าวแต่มิได้สั่งยับยั้ง ถ้ารู้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นจะยับยั้งทีหลังก็ยังได้ใช่ไหม
ครับ
อีตอนแปรยติแปลไปแล้วแต่
ใช่
ไม่ได้อย่างนี้ผิดรัฐธรรมนูญ
ครับ
ดิฉันเป็นนายกรัฐมนตรีดิฉันไม่ยอมใช้เงินก้อนนี้
อ่ะถ้าอย่างนั้นน่ะได้ถ้าอย่างนั้นอาจจะรอด
มีคำสั่งหรือมีลายลักษณ์อักษรเขียนไว้เลยว่าเงินก้อนนี้ห้ามเอามาใช้เพราะว่ามันเป็นการแปรยติมาที่ไม่ชอบตามรัฐธรรมนูญ
อ่า อ่า ใช่